มาครั้งแรกเลยเนี่ย
มาครั้งแรก
มาครั้งแรกเลยการเดินดูพระเนี่ย
แต่ดูดิว่าคว้าแชมป์ไหม คว้าแชมป์
อย่างเดียวเลย อันนี้พระที่หนึ่งอะไรขอชมเลยดิ
ฮัลโหล
ไหนเดี๋ยวขอหยิบให้ นี่ก็เล่นพระสวย แล้วรวยซะด้วยดิ
1 2 1หมดเลยอ่ะ โอ้
นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ยโหดูดิ เนี่ยโอ้สวยเลยอ้าว
ไม่ไป
คลิปนี้ลงหลวงพ่อสายสี่เหลืองๆเท่าไหร่ นี่ ติดโบแดงมาสี่ รางวัล มีรายการอะไรบ้างเดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง พัดยศเหรอเฮ้ย ได้หนึ่งเหรอ กี่ตังค์อ่ะ ซื้อมากี่ตังค์ ซื้อมากี่ตังค์หลวงพ่อลุงพัดยศ ตีว่าเป็นรุ่น 2,500
แล้วเรามาดูหลวงพ่อคูณป้าแล้วกี่องค์เข้า
ครั้งแรกอะเนี่ยตื่นดูสิตื่นเต้นไหมเนี่ย
ดูนี่ว่าจะได้หรือเปล่า
ตุ้มต่อมตุ้มต่อมตุ้มต่อมอยู่นะ
10 องค์10 องค์นะ
ส่งไป11 องค์
หลวงพ่อทวดองค์หนึ่ง
หลวงพ่อทวดองค์หนึ่งแต่นี่10 องค์จะดูได้ว่าเข้ากี่องค์
10 องค์ดูให้ได้ป่ะลองดูดิ10องค์มาเดี๋ยวชื่อแล้วมาหาแล้ว
ลองคอมเมนต์บอกได้ว่าเขาจะเข้าได้กี่องค์อ่ะที่หนึ่งกี่องค์ที่หนึ่งของพี่มีนะ
นี่ป่ะไอเนี่ย เนี่ยบอลบนนะพี่ที่หายไปเหรียญหนึ่ง เรื่องบอลบน
พระหายเลยทีนี้ ไอ้ที่หนึ่งไม่สนใจแล้วต้องการเอาพระคืนแล้วนี้
ไม่มีเดียวเลยยากแล้วอ่ะ
ไม่แน่
ไม่มีทางคนลงเยอะนะ
ลุงทวดสร้างปีลึกนะอันนี้คือพระใหม่
ให้ผมถาม
ทำไมถึงไม่ได้หนึ่งรู้ป่ะเพราะว่าในยุคของปีเนี้ย เขาจะเก็บพระกันดีแล้ว ในยุคเก่าเขาจะเก็บพระกันไม่ค่อยดีเข้าใจป่ะนี่คือพระแทบจะไม่มีหู
เขาไม่คิดจะมาหากำไรเขาจะเอาแชมป์
ใช่สมัย
จริงบอกองค์นี้บอกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
สวัสดีครับผมออฟแสนสุภเครื่องนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูงานประกวด เป็นงานใหญ่ระดับประเทศนะครับจัดที่โรงเรียนนายร้อยสัมพันธ์ภาค 7นะครับวันนี้เป็นวันที่2ของงานนะครับและเป็นวันสุดท้ายของรอบนี้ด้วยนะครับ ผมจะไปส่งพระอะไรบ้างไปติดตามดูกันนะครับเป็นสายสมุทรสาครยอดนิยมนะครับแล้วก็อาจจะมีการซื้อขายพระด้วยนะครับลองไปติดตามดูกันนะครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับงานประกวดพระโรงเรียนนายร้อยสัมพันธ์นะครับ เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดระดับประเทศนะครับ
วันนี้ผมจะพาไปดูขั้นตอนการประกวดพระนะครับ กับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นประกวดพระนะครับ
นะครับเห็นหน้าที่เอาไว้ พี่หนุ่ยนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราถึงงานแล้วเราต้องมาซื้อบัตรที่หน้างานนะครับ ใบละ 400 บาท ส่งได้ 1 รายการนะครับ เราต้องดูว่าเราจะส่งพระกี่องค์ แล้วก็ซื้อเท่าจำนวนที่เราจะส่งเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูชุดพระที่เราส่งในรอบนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เหรียญแรกเลยคือเหรียญหลวงปู่หงส์วัดบางพีนะครับ สร้างปี 09 รุ่นแรกนะครับ เหรียญที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อเหล่งนะครับ วัดแหลมสุวรรณารามรุ่นแรกนะครับ แล้วก็เหรียญพระวินัยทรบัวนะครับ รุ่นแรก เหรียญหลวงปู่แขกวัดบางปลารุ่น 3 นะครับ สร้าง 2500 หลวงปู่แขกวัดบางปลารุ่น 2 นะครับ อีกโต๊ะหนึ่งก็คือเหรียญรุ่นหน้าเกี้ยวนะครับ สร้าง 2500 แล้วก็เหรียญหลวงพ่อวิหารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ที่ 1 กันกี่องค์นะครับ ไปติดตามกันต่อเลยนะครับ
นี่พี่หนุ่ยนี่เขาเดี๋ยวเราฉีกอันนี้เป็นรางวัลนะไปชิงรางวัลได้ ข้างหน้าเราเขียนแล้วเราเก็บใบกลางไว้นะเก็บกลางไว้แล้วนี่ใส่ตู้ขอบดำเนี่ยใส่ตู้เพื่อได้รางวัล
เป็นรางวัลจับรางวัลนี่
จับรางวัล
พี่เขาประสบกันเหรอ
เขาเล่นหลวงพ่อคูณ
อ๋อ
พระสวยๆกันเลยถ้าเป็นหลวงพ่อสุดนะรวยเละ
ไหน
พระเขาอะ หลวงพ่อคูณเพียบเลยอะแล้ว สวย
เก็บสวยไว้ก่อน
เก็บสวยก่อนแต่ในยุคที่เขาเล่นน่ะหลวงพ่อสุดอะราคาเท่ากันเลย
เดี๋ยวรอเขาจะมา
ลอกเขาจะมา แต่ถ้าเป็นหลวงพ่อสุดวันนี้เป็น10 ล้านแล้ว ผมว่าถึงอะเนื้อเงินเพียบอะเนื้อเงินก็มีเยอะมากนะ ดูเด็กพระเขาสภาพเงี้ย
โอ
ถ้าเป็นเนื้อเงินน่ะในยุคนั้นเขาซื้อ
้ นั่งถ่ายนะ
70,000 กว่านะ
ชนะมารชนะมาร
ชนะมารใช่พี่
70,000 กว่านะเขาซื้อองค์70,000 กว่า70,000 กว่านะ
โอ้สวย
ถ้าเป็นหลวงพ่อสุดอะเป็นไงอะนะ <laughs> คุยไม่รู้เรื่อง
เขียนลงไปให้มันลงไปเขียนลงไปดิ
แต่อาจจะหาไม่ได้ ใช่ป่ะ แต่พวกคุณนะหาได้เยอะ
ไม่ใช่เขียนหมดทั้งใบดิเขียนหมดไหลไปเลยดิ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปส่ง ประกวดพระนะครับมี2โต๊ะนะครับโต๊ะที่26มีทั้งหมด5รายการนะครับและโต๊ะที่27มี3รายการนะครับ นี่ครับโต๊ะที่26นะครับ เอา เยอะเลยหลายอย่างเลยครับ หลายอย่างสวัสดีครับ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  นี่26ตัวที่26ตัวที่26
มีอะไรมีพระคุณรอดอ่ะ
มีครับ
เสมาเหรอ
พระครูรอดเป็นไซยิดอะครับ 5รายการนะครับส่งไป5รายการโต๊ะนี้โต๊ะที่26ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โต๊ะที่27นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มี3รายการนะครับ นี่หลวงพ่อวิหาร1องค์ หน้าเกี้ยว1องค์แล้วก็วัดบ้านแหลม1องค์นะครับ
ตอนนี้ผมได้ส่งพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาหัวบัตรไปส่งชิงรางวัลนะครับ ระหว่างรอกรรมการตัดสินนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆภายในงานนะครับ ไปกันเลยครับ
นี่หนังสือนี่ไง นี่มาครั้งแรกเลยเนี่ย
มาครั้งแรก
มาครั้งแรกเลยการเดินดูพระเนี่ย
เดี๋ยวดูดิว่าคว้าจะคว้าแชมป์ไหม จะคว้าแชมป์ไหม
ครั้งนี้นะครับเป็นการเดินงานประกวดพระครั้งแรกของพี่หนุ่ยนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมาก เดี๋ยวผมกับพี่หนุ่ยนะครับ จะพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆภายในงานนะครับ ระหว่างที่เรารอการตัดสินของพระเครื่องนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ใหญ่มากระดับประเทศนะครับ จัดที่นครปฐมนะครับ โรงเรียนนายร้อยสัมพรานภาค 7นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับ
แล้วพี่ต้องซื้อไปล้าง
แล้วก็วันนี้ผมจะมา ดูเกี่ยวกับของที่จะมาเข้าร้านแสนสุขเครื่องด้วยนะครับ
ไม่มีแล้วปิดหมดแล้วอ่ะ
ระหว่างตอนเดินดูของไปนะครับ ก็ต้องคอยฟังนะครับว่าเขาประกาศเรียกโต๊ะไหนแล้วนะครับ ที่จะไปรับพระคืนได้นะครับ
โต๊ะ19ยังไงผมไม่ให้รับเว้ย รับเย็นแน่ว่ะ
ไม่เป็นไรเขารับไปก่อนก็ได้
อันนี้พัดเดือนที่1เหรอ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ ที่มีการส่งพระได้ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ารายการประกวดพระในสายของผมคือสายหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ มีการส่งไปแล้วเมื่อวันเสาร์นะครับ เราไปดูบรรยากาศภายในงานกันต่อนะครับ
ขายอยู่แล้วนี่เขามาขายอยู่แล้ว
มีทั้งร้านเล็กร้านใหญ่มากมายเลยนะครับ ตอนนี้เราเจอร้านใหญ่แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ
เนี่ยโทนบางแค
อืม
นี่โทนบางแค FC
โทนบางแคเหรอ
ดังดังดังสุดแล้ว
อ๋อ
<laughs> สวัสดีครับ
อ๋อ นี่ทำพวกอะไรกรอบเหรอ
ทำไมเขาพาเนี่ยดังสุดแล้วคนบางแค นี่เหรอ
นี่
อ๋อ
1,250หรือ1,100ต่อได้เลยขายขาดทุนอีกแล้ว
เหรอ แต่ไม้นี่ก็สวยนะ
เท่าไหร่อะป้า
โอ้
290 250ลงโปรโมชั่นเอาไป200เห็นไหม เดี๋ยวพาเพื่อนมาซื้อเลยเนี่ย
มีหาลูกค้าให้แม่ค้าเลย
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หาลูก ลดแรงใจลดนะ
อ๋ออันนั้นอันนี้บางอันนี้หนาใช่ป่ะ
โอเคอ่ะ วันนี้หนึ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
อันนี้มาที่หนึ่งอะไรขอชมหน่อยดิ
ฮัลโหล
ไหนเดี๋ยวขอหยิบให้
ราชบุรีครับราชบุรี
นี่ก็เล่นพระสวย
ได้ที่สองหนึ่งองค์ที่สาม
แล้วรวยซะด้วยดิ
121หมดเลยอ่ะ โอ้
โอ้นี่หลวงพ่ออะไร
ข้าวป่องหนองกระทุ่มราชบุรี
เออสวยเนี่ยสวย
ส่งพปลสองเหรียญแล้วก็ส่งไอ้หกรอบที่
นี่หลวงพ่ออะไรอ่ะ
พ่อเชยวัดโชติตาราม
กลมๆอ่ะอันนี้ยังไม่ได้นะ
อ๋อสวยนะ
ธัญ
เดี๋ยวดีทั้งคู่เลย
อย่างนี้ล่าแชมป์อยู่แล้วนี่
เดี๋ยวล่าแชมป์
เนี่ยโหดูดิ เนี่ยโหสวยเนี่ยอ้าว
ทั้งสององค์เลย
อันนี้ใบอะไรอ่ะ
ใบที่เราไปหนังสือ
จะเก็บไว้เนี่ยเอาไว้ส่ง
ใบแรกสื่อ
อ๋อต้องไปแลกหนังสือ
เอาใบนี้ไปแลกหนังสือทีนี่ใบเล็กๆเนี่ย
ที่จะขายอ่ะ
เขาใครได้ที่หนึ่งจะได้ใบนี้
อ๋อ
เพื่อเอาไปเปลี่ยนเป็นหนังสือ ที่รางวัล
หมอทำไมที่หนึ่งไม่ได้
หนังสือรางวัล ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งไม่ได้
ไม่ได้เลย
ต้องเข้าที่หนึ่งอย่างเดียว
ว่าพี่ออฟมาปะ
นี่ห้อง
เมื่อวานไม่ได้มา
เหรอเมื่อวานจะมาติดงานแต่งเลยไม่ได้ส่งอดส่งพระสุดเลยพระสุด
เหรอ
วันเสาร์ครั้งนั้นเสาร์ว่า
นะ
เออ
ใน mindset เรามันคือวันอาทิตย์ไง
ใช่
รู้สึกวันเสาร์ใช่ไหม
ก็เลย ผู้สูกลายเป็นวันเสาร์เฉยเลย
เออ
สวยเลยเขาส่งกันก็ได้เยอะอยู่เราไปรับพระเดี๋ยวปะ
เอาไปไหนแล้ว
เราไปรับพระก่อนนี่เอ้ยเราไม่ได้เอากล่องมาว่ะ
เออถาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีซื้อใหม่เลย
นี่โต๊ะที่26โต๊ะ26สายสมุทรสาครยอดนิยม
ก็มีไป
สมุทรสาครยอดนิยม ไปรู้ได้เท่าไหร่บ้างอ่ะอันนี้ได้กล่องแล้วนะ แหมขอบคุณครับขอบคุณครับ1 2 3 4 5 5ใบจะได้ที่หนึ่งบ้างเปล่า
รูปหล่อตลอดกาล
ไปลุ้นเอา
มีไหมที่ไม่ได้ตีใหญ่อะ
โอ้ย รู้เลยนะที่ได้ที่ไหน
ไม่มีที่
ไม่ดีตำแหน่งเลยนี่ไม่ดีตำแหน่งเลย
น่ะ
ที่สอง
อันนี้ได้ที่สองโอ้โหหลวงพ่อเหลง
แล้ว
ก็ถือว่าดีนะได้ที่สองนะ
ที่สองโอเคแล้ว
ได้สองโอเคแล้ว
เออ
อันนี้
นี่อะไรอ่ะ
สุนทรบัวพระวินัยสุนทรบัวได้ที่หนึ่ง
โอ
แต่ยิดเนี่ยส่งมันเยอะมาก
้
เหรอโอ้
โอ้ส่ง
ที่สาม
อันนี้ได้ที่สามเลยอ่ะหูย
10องค์ได้มั้งวันนี้10องค์อ่ะแต่ยิดอ่ะเยอะ
โอ้วันนี้เราคิดว่าน่าจะได้ที่หนึ่งแต่ได้ที่สามไม่เป็นไรแสดงว่าพระเขาสวยจริงเราต้องไปตามซื้อที่หนึ่งเอา
อืม
นี่
ไปตามซื้อที่หนึ่งแทน
ไม่ต้องกลัววันนี้กองกัน4-5 คน
อันนี้ก็ได้ที่หนึ่งนี่
กองแล้วกองอีก
แขกครับโอ้ยอันนี้
ไม่ต้องกลัว
รุ่นสามหลวงพ่อแขกวัดบางปลาผิวไฟ ได้ที่หนึ่ง ถือว่าภูมิใจแล้วพอใจแล้ว
เนี่ย
สองอันแล้ว2-1แล้ว 2-1แล้ว
อันไหนสวยนี่เราให้เลย
ถูกสวยว่าไปตามสวย
สวยว่าไปตามสวย
ที่ รุ่นสองมีที่หนึ่งที่หนึ่งที่สองป่ะ ที่หนึ่งเก็บไปแล้ว
ไอ้ปูอะไร
หลวงพ่อแขกรุ่นสอง
ปูแขกรุ่นสองผิวไฟแดงแป๊ดเลยได้ที่หนึ่งไปองค์
เหรอเขาเอาไปแล้ว
แดงแป๊ดผมขอซื้อไป40,000ยังไม่ขาย
และ ก็ผมให้50,000
ก็ต้องไปกระทุ้งอีกอ่ะ
ของใคร
ของวินัยแม่กอง
พี่นายแม่กอง มีเบอร์ป่ะ
นี่ไงวินัยนั่งอยู่
ไหน
นี่ ใส่แว่นนั่งอยู่ไง
เขาไม่ให้อะเด็ก
แดงแป๊ดเลยอ่ะ
เหรอ
แดงเดิมด้วย
ขายเปล่าวะ
ถ้าถามนี่เดี๋ยวก็ตามเขาอยู่แม่กองเลยใกล้ๆบ้านคุณนะ
นี่ส่งมาห้าในสี่องค์อ่ะ
ใช่สมมติว่าติดสององค์
จุดสองสามแล้วมีอีกไหมของออฟตรงไหน
นี่มีโต๊ะข้างอีกโต๊ะหนึ่งไปโต๊ะข้างดีกว่า
ไปตรงข้างไป
โต๊ะที่27ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ นี่ของผม รัดคิวรัดคิวรัด
475
ได้อะไรบ้างได้ที่สาม
475
ได้ที่สอง
ได้สองเหรอ
อันนี้ได้ที่สองอันนี้ได้ที่สอง
มาแล้ว นี่มีกี่ใบสามใบเหรอ
สามใบครับ โอ้ยนี่ได้ที่หนึ่งมีโบมาด้วย มาเลยโบมีด้วยโบมาด้วยนี่ได้ที่หนึ่ง มีโบมาด้วย นี่ หน้าเกี้ยวกระไหลเงิน มีโบมาด้วย
องค์หนึ่งได้ในหนึ่งว่าองค์หนึ่งอ่ะ
หนึ่งบ้างสองบ้าง ปัญหาเกิด
ที่สอง
ใบรางวัลหาย8เปล่า ได้ที่หนึ่งแต่ไม่มีบัตรหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู
ไม่ได้ลงเล่ม
ได้ที่หนึ่งแต่ไม่มีบัตรหรือเปล่า คุณนิวลงหลวงพ่อสายสีเหลืองๆเท่าไหร่ ล่ะ
ขอป่ะ
ฮะ
ขอป่ะ
ใช่เปล่า ของพี่ออฟไม่มีบัตรดัดรอบัตรก่อน ไหนขอโชว์กล้องหน่อยอันนี้ยังบัตรยังไม่ได้ หลวงพ่อวิหารกระไหลเงิน24กว่านี่หายาก
อืม
24กว่าหายากห่วงเชื่อมเหมือนเดิม
รอบัตรรอบัตร
ได้ครับได้รอบัตรได้ที่หนึ่ง4รายการ
เยี่ยมเยี่ยมไปดูของป้าเนี่ยของป้าของยังไง
แน่ๆเลยได้ถึง 4รายการเลย
เดี๋ยวไปดูสิเดี๋ยวป้าไปดูสิเอกก่อน
โต๊ะอะไรของพี่หนุ่ยโต๊ะอะไร
41ครับ41
40,000ผมเลยบอกว่าผมให้50,000อ่ะ แต่เจ้าตัวเขายังไม่อยู่บอกต้องไปถามเจ้าตัว50,000ซื้อได้นะถ้าสวย ฮะ
ใครเป็นกรรมการเนี่ย
กรรมการอ่ะไม่รู้ใคร50,000ซื้อได้ไหม50,000ซื้อได้ไหม ซื้อ
ถ้าสวยผมเยอะหน่อย
นะซื้อดิต้องซื้อเขาบอกแดงแป๊ดเลย ของเราไม่แดงของเราได้สภาพที่ดีแต่ไม่ได้แดงบอกแล้วไม่ได้แดงของเราไม่ได้แดงใช่ป่ะ นี่มาดูบ้างว่าอะไรได้อะไรกันบ้าง ยืมต้นหน่อยนะครับ นี่ ติดโบแดงมาสี่รางวัล มีรายการอะไรบ้างเดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง อันแรกเลยคือ พระครูวินัยทรบัว นี่แชมป์ตลอดกาลได้ที่หนึ่ง อันที่สองนะ หลวงปู่แขกวัดต้องปลาปี 2500 รุ่น 3 ผิวแดงแป๊ดเลยอันนี้ แล้วก็ไปโต๊ะที่ 27 นี่ หลวงปู่วิหาร นี่ได้ที่หนึ่ง นี่ อีกองค์หนึ่งเป็นหน้าเกี้ยวกระไหลเงิน ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน นอกนั้นก็ได้ที่สองก็ได้ที่สามที่สองก็มี หลวงพ่อเหลง นี่หลวงพ่อเหลงได้ที่สอง ที่สามนี่หลวงพ่อแขกวัดตังปลารุ่น2 2495นี่ อีกโต๊ะหนึ่งก็ได้ที่สอง อันนี้บ้านแหลมเปล่า พิมพ์ใหญ่สาเกพิมพ์สาเกพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ที่ผิดหวังก็มีหลวงปู่รอดแซยิดเขาบอกเขาส่งเยอะมากวันนี้ส่งเยอะมาก ทั้งหมดมีเท่านี้ ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันนะถือว่าได้เพราะคู่แข่งเยอะเป็นรายการใหญ่ของระดับประเทศจัดที่โรงเรียนนายร้อยสามพรานภาค7เป็นงานแรกของปีเลย นี่เป็นสมุทรสาครยอดนิยมแล้วก็สมุทรสงครามยอดนิยมพยายามดูพี่หนุ่ยกันว่าจะได้อะไรบ้างไป
พ่อลุง
พันยศเหรอเฮ้ย ได้หนึ่งเหรอ กี่ตังค์อ่ะ ซื้อมากี่ตังค์ ซื้อมากี่ตังค์หลวงพ่อลุงพันยศ ตีว่าเป็นรุ่น 2,500 โอ้ เอ้ยคนรวยนี่คนรวยคนรวย เราพระสวยแต่เขาคนรวย เฮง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 ครับ
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วไป
เดี๋ยวเรามาดูหลวงพ่อคูณป้าได้กี่องค์เข้า
ครั้งแรกอะเนี่ยตื่นดูตื่นเต้นมาเนี่ย
ดูนี่ว่าจะได้หรือเปล่า
ตุ้มต่อมตุ้มต่อมตุ้มต่อมอยู่นะ
10 องค์10องค์นะ
ส่งไป11 องค์
หลวงพ่อทวดองค์หนึ่งไง
หลวงพ่อทวดองค์หนึ่งแต่นี่10 องค์จะดูได้ว่าเข้ากี่องค์
10 องค์ดูให้ได้ป่ะลองดูดิ10องค์มาเดี๋ยวยืนแล้วให้มาหาแล้ว
ลองคอมเมนต์บอกได้ว่าเขาจะเข้าได้กี่องค์อ่ะที่หนึ่งกี่องค์
เดี๋ยวมีที่หรือเปล่าจะมีที่หนึ่งหรือเปล่า
ที่หนึ่งกี่องค์
กูยังไม่มีประเด็น
<laughs> มี พระสวยถูกไม่สวยจะมาส่งเหรอ ได้ไหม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  ไปดูกันที่สองแล้วมาหนึ่งแล้วที่สองแล้ว
ที่สอง
10 องค์ดูได้จะได้ที่หนึ่งกี่องค์ ที่สามมาแล้วที่โบแดงยังไม่มาโบแดงไม่มา
ที่สามไม่มีที่หนึ่งว่ะ โอ้
ยังไม่มาโบแดงไม่มา
074
โบแดงยังไม่มาลุ้นลุ้น โอ้ยอันนี้ไม่ได้ตำแหน่ง <laughs> ยังสามแล้วสามยังไม่เข้าเป้า เหลืออีกเจ็ดเหลืออีกเจ็ด ยัง
สู้ไม่ได้เลยทองเหลืองไม่ได้เลยทองแดงผมสู้ได้ไหมทองแดง
ต้องมีสักองค์อะนะ ลองคอมเมนต์ทายกันดูดิว่าจะเข้าไหม เข้าที่หนึ่งไหม
ทองแดงเข้าไหมทองแดง
ที่สอง
มีแต่สองว่ะ
ตอนนี้มาที่สองสององค์ที่สามหนึ่งองค์และไม่มีตำแหน่งสององค์ แต่ว่าพระส่งเยอะ หาอยู่พระเยอะมากนะในตู้พระเยอะมากนะ ดูดิ เพียบเลยเนี่ย ที่สี่ รอต่อไปรอต่อไปรอโบแดงต่อไป
ในที่สาม
ตุ้มต่อมแล้วตุ้มต่อมแล้วทีตุ้มต่อมแล้ว ตุ้มต่อมแล้ว
ทองแดงไม่เข้าเลยอ่ะ
ไป 7 องค์แล้ว
เจ็ดแม่ง
ไป7 องค์แล้ว
เจ็ดที่หวังไว้ไม่มีมาเลย
งานใหญ่งานนี้เป็นงานใหญ่จริงๆไง คนส่งเยอะมากจริงๆนะ ที่สี่อีกแล้ว
25141 25114 25114 10
จำพระเราได้เปล่า
ได้จำได้ทุกเหรียญเลย เอี้ย นี่หนึ่งไม่น่าจะมา <laughs> ไม่น่าจะมีแล้ว
ยังอย่าบึ้งลุ้นลุ้นลุ้น
อีกเหรียญสุดท้ายแล้ว นี่ป่ะเหรียญล่างเนี่ย
นั่นไงโบแดงเราอ่ะนั่นน่ะ
นี่เปล่าองค์นี้เปล่า
ยังไม่มาเลยดูดิใช่ของเราเปล่าใช่ของเราเปล่า
นี่เจริญพรล่างใช่เจริญพรล่างเหลือนี่เหรียญนึงเจริญพรบน
แต่ที่หนึ่งเหมือนของพี่นุยนะ
นี่ป่ะไอเนี่ยไอ้เนี่ยใช่ป่ะ1092ป่ะ
25118
251มันเป็นเจริญพรบนนะพี่ที่หายไปเหรียญนึง เจริญพรบน
พระหายเลยทีนี้ ไอ้ที่หนึ่งไม่สนใจแล้วตอนการเอาพระคืนแล้วทีนี้
25118จบ
โอ้ไม่มีที่หนึ่งเลยแสดงว่า
ไม่มีตำแหน่งเลย
พระเยอะ
หลวงพ่อคูณคนเล่นเยอะและพระเยอะ
วันนี้พระเยอะมากเฉพาะตู้นี้148องค์
พระเยอะมากๆเลย โอ้โห 148 องค์
เยอะมากเป็นประวัติการอ่ะ
148ได้ติด1
แต่ว่าพระค่อนข้างสวยหมดทุก
ใน 4ก็คุ้มแล้ว
แล้วดูทองคำเยอะมาก
องค์อะ
อ๋อแพ้ทองคำ
มีทองคำด้วย
ไม่ใช่แพ้ทองคำ 688 เนื้อไม่เกี่ยว
อ๋อเนื้อส่วนเนื้อเลย
ดูความสวยครับ
ไม่เกี่ยวดูความสวยเป็นหลัก
ถ้าสมมติมันใกล้เคียงกันมันต้องหาตำหนิที่อันไหนที่จะได้ที่หนึ่งต้องดูตำหนิละ
อ๋อ
แต่มองอย่างเงี้ยใกล้เคียงกันหมดแล้วนะอย่างเงี้ย
โอ้ดูยาก
เนอะดูยากพระสวยหมด
บางที เหมือนกันปุ๊บมันขีด
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึงอย่างเงี้ยต้องดูครับถ้าหน้าไม่ได้ต้องดูหลังอีก
อืม
ประกอบหลายอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ครบละ
ครับ
ไม่ได้ที่หนึ่งเลยงานนี้
หาได้ว่าทำไม
ทำไม โอเคก็ถือว่าเข้าเป้าอยู่นะ
ก็เบ้าอยู่
เข้าเป้าอยู่มี2 3 4 มี2 3 4
ติดรางวัลโอ้โห 140 ได้1 ใน 4ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ถูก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 
โอเคไม่ผ่านสี่เหรียญเดี๋ยวไปว่าใหม่ขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราส่งองค์เดียวไม่เยอะหรอก
อันนี้หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด ลุ้นกันเหลืออีกเหรียญเดียวคือเหลืออีกเหรียญเดียวเท่านั้นเลยตอนนี้ที่จะได้ที่หนึ่งไม่ได้ที่หนึ่งเหลืออีกเหรียญเดียวเลย
ไม่มี ยากแล้ว ในรุ่นสามไม่ควรลงเยอะนะ
ไม่แน่ หลวงปู่ทวดสร้างปีลึกนะอันนี้คือพระใหม่
เออ 03
ทำไมถึงไม่ได้ที่หนึ่งรู้ป่ะเพราะว่าในยุคของปีเนี้ย
37
เขาจะเก็บพระกันดีแล้ว
พระมันสวยแล้ว
ในยุคเก่าเขาจะเก็บพระกันไม่ค่อยดีเข้าใจว่านี่คือพระแทบจะไม่มี
อ๋อแล้ว
เพราะเขาไม่คิดจะมาหากำไรเขาจะเอาแค่
หู ใช่สมัยก่อนคือเขาจะ สมัยเนี้ยสมัย3กว่าเนี่ยเขาจะเช่ามาเพื่อเก็บรักษาแล้ว
นี่ถือว่าในรุ่นมันแล้วที่สองโอเคนะไปแพ้ที่หนึ่งองค์เดียวนะแพ้อยู่องค์เดียวนะบอสนี่เราเก็บหมดเลยนะ
โอ้ยถือว่าได้
ก็ 1 ใน
23 เนี่ย
40ป้าก็
แต่ว่ายังไม่ได้เอาตัวจริงมานะอยู่ในเลี่ยมทองยังไม่ได้แกะมานะ
นี่ตัวปลอมรอบนี้ตัวปลอมมาเครียดแกะนะ
แต่นี่งานใหญ่โห แพ้ไม่มีผล
เนอะไม่งานเล็กน่าจะมีลุ้นกว่า
งานใหญ่จัดโอ้ยงานเล็กได้หมดแหละ
คือทั่วประเทศอ่ะมาชิงทั่วประเทศ
ทั่วประเทศทั่ว
อันนี้ระดับประเทศ
นำไปต้นเลยอ่ะ
ทั่วประเทศเอามา
ระดับประเทศเอาได้หนึ่ง
จริงเหรอองค์นี้บอกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วหนึ่งเว้ย ได้ที่หนึ่งเว้ย
ก็ได้ที่หนึ่งมาจนได้โอ้
เห็นไหมโถ่เอ้ยเห็นไหมพระองค์นี้ที่หนึ่ง
ย
ยาก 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 เห็นไหมพระเห็นไหมพระองค์นี้ที่หนึ่ง
องค์เดียวกันไหมไม่รู้แต่ได้ใบแล้วที่หนึ่งเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
องค์เดียวส่งองค์เดียวเลยพี่
โอเคปะ ไม่ใช่คนละเรื่อง
อ๋อพี่เก็บไว้เดี๋ยวพี่มีเล่มเดียว
เท่าไหร่อ่ะ ฮะ โอ้500ไม่คุ้ม มาตรฐานเลยเหรอ
เดินก่อนเดินก่อน
อะไรพี่ยอมหนังสือที่เพิ่งทำวันนี้อะนะ
หนังสือที่เราได้รางวัลนี่แหละ
เขาได้เลยเหรอวันนี้เหรอ
ใช่นี่ไงแรก
ขายซะเลยสิ
ขายเลยเหรอตอนนี้นี่ไง
โอ้ดูนี่
ไปแรกพี่ลงไปแรกพี่ลงเลย
พระใหม่
เออ
เข้าใจป่ะพระเป็นพระใหม่งานก็
อุ้ยมีสองเล่ม
นี่พี่
สองเล่ม
ได้หลวงพ่อทวดมาที่เมื่อกี้ไอ้เขียวๆอ่ะ
นี่มาดูหนังสือว่าหนังสือได้หนังสืออะไร
ครับพี่ ไม่โทษโทษ นี่อะไรดี
นี่
เออ
ชุด3เครื่องรางยอดนิยม หนังสือเครื่องรางยอดนิยม มี2เล่มอยู่ข้างในนะครับมีเล่ม1เล่ม2ใครสนใจ 1,000 บาทเท่านั้น 1,000 บาทเท่านั้น <laughs> ขายเลย 1,000 บาท
เลย limited นะครับไม่มีแล้วนะ
โอ้โห นี่